Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada.
Good morning.
Morning ในสตุ๊ตกา ร์ต ก็วันนี้นะคะเป็นวันแรก วันนี้ที่เราอยู่สตุ๊ตการ์ตนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้เราก็จะออกไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราก็กินข้าวทำอะไรกินอาหารเช้าเราก็ จะออกไปเที่ยวไปชมเมืองนะคะป้าปอนก็จะพาเราไปทัวร์ ใช่ไหม้
เย
คืนนอนหลับดีฝันดีไหม
ไม่ฝันอะไรเลยค่ะป้าปอน
ป้าปอนกลดัง โอเค เดี๋ยวไปแต่งตัวแต่งหน้าทำสวยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันใหม
Yeah.
่ ทาดา เราก็เขียนคิ้วทาปากทำอะไรเสร็จแล้ว รัดผมเพื่อที่จะไปเจอกับอากาศหนาวและลมกระโชกแรงนะคะ แล้วก็ดูสมาชิกคนอื่นในบ้าน ก็เสร็จหมดแล้ว พี่ปอนก็นั่งเซ็กซี่อยู่ในบ้าน คุณยายก็ทำ อะไร ไปกินด้วย ส่วนมาวี่ก็พร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะนี่ไม่ใช่เรื่องของมาแล้วเรื่องของพี่เก๋
เรื่องของเจเจ
เราจะไปริเวอร์ค่ะริเวอร์ริเวอร์ริเวอร์ใช่ไหมคะมาม่า
ใช่ค่ะได้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะสำหรับการไปเที่ยวของเราก็มีน้ำมีขนมใช่ไหมลูก
หนุ่มของหนุ่มอัน
อ่า <laughs> ยัง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปไหนครับป้าวันนี้
เราไปเราไปไหนนะเวิร์สบวกเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อโฮสอะไรนะ อะไรนะโอ้ยเอาใหม่ได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ชื่ออะไรเร็วๆนึกว่า
โฮเทน
รถทันแบกรถทัน
โฮเทน แบกหรือบวกคะ
โคตรบวกอบเดอะทาวเวอร์อะไรนั่นใช่ไหม
เออ เออออฟเดอะทาวเวอร์
โอเค ไปแล้วนะพร้อมหรือยังคะคุณยาย
ไม่มีคัดไม่มีเคิร์ดเลย
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ดีค่ะแม่หนูมาอยู่ค่ะอันนี้เรื่องของเจเจเจแล้ว
เป็นเรื่องของเจเจแล้ว
เยี่ย
อือหือ
แม่
แม่ก็ไปซื้อเบอร์เกอร์
แม่อยู่ซับเวย์ค่ะ
แม่ซื้อเบเกอร์ไร
ซับเว ย์ตริง
แม่ไปซื้อซับเวย์
ค่ะ ค่ะนายนะ
ก็ไปซื้อเบเกอร์ไร
โอนคุณยายปวดฉี่ใช่ไหมค่ะ
คุณยายจะไปเอาอาหารมากิน
หนูไม่ปวดฉี่
เอาแล้วมาแกะฟัน
หนูไม่ปวดฉี่หนูแค่หิวน้ำ
เดี๋ยวเราไปจอด ไปเสียค่าที่จอดรถกัน เที่ยวน่าจะแพงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เดาเอา มีเศษมาพอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อ่า นี่คือ การเสียเงินค่าจอดรถ แล้วยังไงคะ อ๋อ นี่ไง หนึ่งชั่วโมง หนึ่งยูโรกับสิบเซนใช่ไหม และชั่วโมงต่อๆไปก็คือบวกอีกหนึ่งยูโรสิบเซน โอเค ก็โอเคนะ ไม่เป็นสองยูโรกับ ยี่สิบเซนที่เราจะหยอดนะคะ สำหรับสองชั่วโมง ตามนี้เลย แล้วก็กด ไวต้า ยังไงอ่ะเธอ
ส่วนเหีย
ยาโอเค แท้ได้นะคะ คือเวลาใครเขามาเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่า อ๋อ เธอ เธอซื้อ แล้วเรียบร้อยอ้าว
ใบใบปลิว
โอเค ไปอ๋อไม่ไปยังไม่ได้ ต้องรอ นู่นคุณแม่ยังอื้ออยู่เลย คุณแม่ยังกินอยู่ <laughs> เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปกำแพงไปหาขุนนาง ขุนนางอะไรไม่ทราบ กำแพงก็เอ๋บันไดก็โคตรชันเลยทุกคน ชันมาก ตากล้องระวังนะคะ จะตกบันได <laughs> กับหมาไปนะคะ ตากล้อง โอ๊ย ชันมากเลยค่ะณจุดจุดนี้ อะไรคะ อันนี้เราก็อยู่ในป้อม ตรงกำแพงนะคะ ของเมืองโรเทอร์บวก The Tower นะคะ ทุกคน อ่า ป้อมในกำแพงอันเนี้ย มันจะสามารถดูได้รอบเมืองเลยเห็น คือมันจะมีทั้งหมดเป็นสิบสิบป้อมเลยนะ หนึ่ง สอง เนี่ยเรามองเห็นเนี่ยจากตรงเนี้ยสองแล้วอ่ะ สองป้อมนะ คือมันสิบกว่าป้อมอ่ะ แล้วก็เดินไปได้เรื่อยๆเลย ให้เห็นทั่วเมือง มันเป็นเมืองเล็กๆ เท่าที่เบสอ่านมานะพันกว่าปี ก็เป็นเมืองที่คลาสสิกน่ารัก แต่เสียดายที่ร้านๆแต่ละร้านนะมันปิด อ่ะเดี๋ยวเราไปชมเมืองกันต่อนะคะ เดี๋ยวเบสเดินตรงนี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปชมเมืองข้างใน
และนี่นะคะทุกคน เมือง Rothenburg ob der Tauber เป็นเมืองประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าพันปี ตั้งอยู่บนแม่น้ำทอเบอร์ เมืองเนี้ยก่อตั้งขึ้นราวๆ หนึ่งพัน หลังคริสตศักราช โดยขุนนางชั้นสูงเลยทีเดียว เมื่อเดินเยี่ยมชมเมืองไปเรื่อยๆ ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนก้าวย้อนกลับไปสู่อดีตเลยทีเดียวค่ะ พอเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาเจออีกจุดหนึ่งในย่านตลาด ตรงจุดเนี้ยจะมีน้ำพุที่ตั้งอยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก น้ำพุเนี้ยเขาเรียกว่า Georgsbrunnen ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ ทำไมอ่ะ
มีน้ำอีกแม่ง
เป็นไรคะคน ถ่ายรูปหน่อยไหม
เอาชาร้อนไหมเอาเอาอะไรไหม
ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ สวัสดีทุกคน และแล้วเบสก็ปีนขึ้นมาได้นะคะเราน้อยให้ดูความสูง ด้วยใช้ความขายาวและร่างสูงของเบส ปีนขึ้นมาบนนี้ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเมืองนี้ เราก็ต้องมาถ่ายตรงน้ำพุเบสว่าจะต้องจบคลิปนี้แล้วแหละ เพราะแบตหมด ไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมาค่ะ หาที่ชาร์จแบตได้แล้วจะมาอัดคลิปให้ดูต่อ ตอนนี้ขอตัวถ่ายรูปก่อนที่แบตจะหมด
Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Prada. Basic bitches wear that shit, so.